วิเคราะห์บอลในวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ครับสี่คู่ที่เด็ดในวันนี้นะครับเป็นคู่แรกครับผมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันครับคู่ที่2ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจอกับนิวคาสเซิลคู่ที่3นะครับในเกาโชเซเรียอาครับยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานแล้วก็คู่ที่ 4 สุดท้ายนะครับผมในลาลิก้าของสเปนครับเป็นบาร์เซโลนาครับเจอกับเซบียาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาลุยที่คู่แรกเลยเวสต์แฮมครับเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้เตะในเวลา 2 ทุ่มนะครับตอนนี้ทางฝั่งเวสต์แฮมอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับผมเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้ว 15 ครั้งครับชนะไป 8 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 27 นะครับเสียไป 20 อัตราการชนะอยู่ที่ 53.3% ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว 13 ครั้งนะครับชนะไป 1 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 9 ทำประตูได้ 10 นะครับเสียไปถึง 28 อัตราการชนะอยู่ที่ 7% เท่านั้นเองก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 นะครับผมยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าต้องหนีตายนะครับจากการตกชั้นมาดูสถิติที่เจอกันหน่อยนะครับล่าสุดเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับผมที่บุกไปเฉือนได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่ไปเยือนชนะ 1-0 แล้วก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมอีกนะครับที่บุกไปเฉือนได้อีก 1-0 และมีในรายการของลีกครับนะครับเอเวอร์ตันชนะไปได้ 4-1 ก็เป็นในปี 2020 แล้วนะครับเอาเป็นว่าในปี 2021 เนี่ยฮะที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับเหมือนว่าจะยิงประตูกันไม่ค่อยเยอะด้วยนะฮะเป็นต่ำมา 3 เกมเลยแล้วก็การเล่นในบ้านของตัวเองนะครับไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่โอเคเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์มา 3-1 ครับก่อนหน้านั้นก็ไปเฉือนเซบีย่าได้ 1-0 นะฮะในยูโรปาลีกครับแล้วก็สามารถเบียดนะครับเข้ารอบไปได้โดยการชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกครับผมชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 1-0 ชนะวูฟแฮมตัน 1-0 นะครับแล้วก็เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ถ้าพูดถึงในรายการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยผลงานของพวกเขาเนี่ยฮะถือว่าพอใช้ได้ครับผม 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เสมอไป 1 นัดนะครับชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 แล้วก็ในส่วนของการลงทุนเนี่ยยังพอดูได้อยู่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทำเงินติดต่อกันมาแล้วถึง 3 เกมมาที่ตรงฝั่งเอเวอร์ตันนะครับล่าสุดใน FA ครับก็เพิ่งไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซมา 4-0 ชนะนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกนะครับแพ้วูฟแฮมตัน 1-0 แพ้ให้กับสเปอร์ 5-0 นะครับชนะบอลแฮมวูดครับผม 2-0 แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ครับแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ก็ต้องบอกเลยว่านะครับผมเกมในพรีเมียร์ลีกของทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ไปถึง 4 เกมนะครับมีดีแค่นัดล่าสุดเท่านั้นเองนะครับที่เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับต่อ 0.5 ราคานี้ทำเงินไปถึง 4 ครั้งนะครับแล้วก็เสียไป 1 ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันทำเงินไป 3 เสียไป 2 นะครับก็ต้องบอกได้ว่าราคานี้เนี่ยทำเงินได้ดีทั้ง 2 ทีมนะครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 นะฮะสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางสูงแต่ถ้าว่านะครับผมที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะมันเป็นต่ำมาแล้ว 3 เกมก็ส่วนตัวมองไว้ว่าน่าจะมีโอกาสออกต่ำได้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมครับมาดูสภาพนักเตะกันหน่อยนะครับทั้งคู่ทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับมีบาดเจ็บ 2 คนเป็นวลาดิเมียร์โคฟาวนะครับผมแล้วก็แองเจโลออกบอนนา มีรอเช็คฟิต1คนเป็นจาร์ลอตโบเวนครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมมีเจ็บ3คนเป็นเยอรี่มิน่านะครับผมทอมเดวิสครับแล้วก็แอนโดทาวเซนมีติดทดแบน1คนครับเป็นอัลลันครับแล้วก็มีรอเช็คฟิตถึง3คนเป็นดอนนี่วันเดอร์เบกนะครับเบโกวิชครับแล้วก็ฟาเบียนเดฟมาดูรายชื่อกันหน่อยครับทางฝั่งเวสต์แฮมตัวหน้าเป้าเป็นมิกิลอันโตนิโอครับสามกลางลูกมีฟอร์นาวครับผมลานซินี่จาร์ลอตโบเวนแล้วก็ตัวกลางรับเนี่ยมีเดแคนไลส์ครับโทมัสซูเชกครับผมแล้วก็ตัวแผงหลังมีเคิร์สซูมาครับผมดาวซันแล้วก็อารอนเคสเวลทางด้านขวาเป็นจอห์นสันครับผู้รักษาประตูเป็นฟาเบียนสกี้ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมมีคาเวิร์ดเลวินนะฮะเป็นหน้าเป้าครับสามกลางลูกมีกอร์ดอนนะฮะเดมาไรเกแล้วก็มีริชาริสันครับตัวกลางรับเนี่ยมีฟานเดอร์เบคครับแล้วก็ดูกูเล่ครับที่แผงหลังนะฮะคู่เซนเตอร์เป็นโฮเกตนะครับแล้วก็คินตัวแบ็กมีโคแมนครับผมแล้วก็ก็อดเฟรย์ ผู้รักษาประตูเป็นด้านของพิกฟอร์ดครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับผมในการเจอกันเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปเฉือนเอเวอร์ตันมาได้นะครับแต่ว่าในช่วงหลังนี้เนี่ยพวกเขานะครับก็สลับกันแพ้สลับกันชนะมาแล้วแต่ละเกมเนี่ยก็ยิงประตูกันไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับเฉือนได้ 1-0 มา 3 เกมเลยสำหรับตอนนี้ก็ในการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทางเอเวอร์ตันเนี่ยที่ดูเมื่อกี้นะฮะ5นัดหลังสุดเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยราคาวันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมถ้าเราจะลุ้นไปทางฝั่งของเวสต์แฮมเพราะว่าเฉือนได้1ลูกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้แล้วนะครับซึ่งจากนัดที่แล้วนะฮะที่พวกเขาเนี่ยสามารถไปเฉือนเซบีย่ามาได้เนี่ยดูรูปเกมแล้วค่อนข้างฟอร์มดีเลยทีเดียวก็ขอสรุปนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางด้านเวสต์แฮมครับคาดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเฉือนทางฝั่งเอเวอร์ตันไปได้ 1-0 ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยผมคาดว่าน่าจะไปทางต่ำอีกเช่นกันครับผมก็ที่เราดูเมื่อกี้นะฮะ3นัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยก็เป็นต่ำมาทั้ง3เกมเลยเหมือนว่าทั้ง2ทีมนี้นะฮะจะรับมือกันได้ค่อนข้างดีครับก็จัดไปครับผมเชียร์เวสต์แฮมแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับ มาต่อที่คู่ที่2นะครับในพรีเมียร์ลีกอีกเช่นกัน เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะครับกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้ทางฝั่งสเปอร์อยู่อันดับ 5 นะครับผมก็ตามทางด้านของอาร์เซนอลอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าพวกเขายังอยากที่จะลุ้น top 4เนี่ยก็ต้องเอาชนะไปให้ได้สถิติการเล่นทีมเหย้านะครับเล่นมาแล้ว 14 นัดชนะไป 9 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับยิงประตูได้ 26 เสียไป 16 อัตราการชนะอยู่ที่ 64.3% ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 นะครับก็น่าจะรู้สึกปลอดภัยอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานค่อนข้างแย่เหลือเกินนะครับผมพวกเขาอยู่ในโซนอันตรายมาค่อนข้างนานเลยทีเดียวแต่ด้วยที่ว่าช่วงหลังนี้ฟอร์มดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็เอาชนะมาได้อย่างต่อเนื่องครับแต่ก็มีสะดุดไปแพ้มาเหมือนกันครับผมในบางเกมผลงานในการเล่นทีมเยือนนะครับเล่นมาแล้ว 15 นัดชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับทำประตูไปได้ 12 เสียไป 24 อัตราการชนะอยู่ที่ 20% มาดูสถิติในการเจอกันหน่อยนะครับล่าสุดเป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับผมที่บุกไปเฉือนได้ 3-2 ก่อนหน้านั้นฤดูกาลที่แล้วเสมอกันไป 2-2 นะครับเสมอ 1-1 สเปอร์ชนะ 3-1 นะครับนิวคาสเซิลชนะ 1-0 ก็ดูไปแล้วเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมที่ดูดีกว่านะฮะในการเจอกัน แต่ถ้าว่าในช่วงนี้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ฟอร์มดีขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับก็ไม่แน่นะครับล่าสุดทางฝั่งสเปอร์นะครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปได้ 3-1 ก่อนหน้านั้นชนะไบรตันไปอีก 2-0 นะครับผมแพ้ให้กับแมนยู 3-2 อย่างสุดมันนะครับถล่มเอเวอร์ตันไป 5-0 นะฮะเสมอมิดเดิลสโบรแล้วก็แพ้นะฮะในช่วงต่อเวลาครับทำให้ตกรอบไป แล้วก็ไปถล่มลีดยูไนเต็ดนะครับในลีกมา 4-0 ก็ต้องบอกเลยว่า 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับชนะไปถึง 4 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทำเงินได้ด้วยนะครับผมส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับก็แพ้ติดต่อกันมาแล้วถึง 2 เกม ก็เกมที่แพ้เนี่ยเป็นเกมที่ไปเยือนทั้งนั้นเลยนะครับไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้ 1-0 ไปเยือนเชลซีแพ้ 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-1 ครับผมชนะไบรตันในบ้าน 2-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เสมอเวสต์แฮมก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยผลงานค่อนข้างดีมาอย่างต่อเนื่องหลายเกมเลยนะครับลองสังเกตดูนะฮะในสายของการลงทุนนะครับพวกเขาทำเงินติดต่อกันมาแล้วถึง 8 นัดนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเล่นฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้างยิ้มเลยนะครับแต่ว่าในช่วงหลังก็มีสะดุดเหมือนกันนะครับผมเกมที่ไปแพ้เชลซีเนี่ยก็ยังพอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าไปพลาดแพ้ให้กับเอเวอร์ตันนะฮะผมก็ค่อนข้างผิดคาดทีเดียวนะครับเกมนี้อาจจะเป็นเพราะพลังหนีตายของเอเวอร์ตันด้วยครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งสเปอร์นะครับผมต่อที่ 1 ลูกราคานี้ทำเงินไป 3 เสียไป2นะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลก็ทำเงินไป 3 เสียไป 2 เช่นเดียวกันก็ถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าทางสเปอร์น่าจะเฉือนได้ประมาณ 1 ลูกเหมือนกันครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5/3 นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางสูงก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่คู่นี้จะออกไปทางสูง เพราะว่าอย่างทางฝั่งสเปอร์นะครับ ที่เจอกับนิวคาสเซิลช่วงหลังนี้ก็สูงมาแล้ว 2 เกมติดนะครับผมแล้วเป็นทีมที่เปิดเกมบุกใส่อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทางด้านสเปอร์ก็คาดว่าน่าจะยิงกันยับเหมือนกันครับเกมนี้น่าสนใจไปทางสูงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเช็คนักเตะกันหน่อยครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งท็อตแฮมฮอตสเปอร์มีบาดเจ็บอยู่ที่ 3 คนนะครับน่าจะเป็นหน้าเดิมๆนะฮะมีทางกังก้าครับผมโอลิเวอร์สกิปครับไลอันเซเซยงนะฮะแล้วก็มีรอเช็คฟิต1คนเป็นเบนเดวิสส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลครับผมมีเจ็บ2คนเป็นคัลลัมวิลสันนะครับแล้วก็จิปเปียที่เหลือก็เป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บค้างสต็อกอยู่แล้วนะครับและก็มีรอเช็คฟิตอีก3คนนะฮะมีดูบัฟก้านะครับฟาบิอันแชร์นะครับแล้วก็เฟเดริโกเฟอร์นันเดสก็โดยรวมแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับรายชื่อนักเตะส่วนใหญ่นะครับเป็นตัวหลักได้ลงสนามครับมาดูทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมสามประสานแดนหน้านะครับตัวเก่งเลยนะฮะซอนเฮงมินครับผมแฮร์รี่เคนคูลูเซฟสกี้ในแดนกลางมีฮอยเบิร์กนะครับเบนตันกูเลกุลอนนะครับดูเฮอร์ตี้ที่แผงหลังครับผม3เซนเตอร์มีเดวิสนะครับไดเออร์โรเมโลครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยลิตครับและก็ทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับผม3ประสานแดนหน้าครับมีเมอร์ฟี่ครับคริสบูดนะฮะอารันแซงแม็กซิแมงที่แดนกลางมีวิลล็อกครับกิลมาเลสแล้วก็โจลิงตันครับแผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นฟาบิอันแชร์ครับผมเบิร์นครับแล้วก็ตัวแบ็คเนี่ยมีทาร์เกตแล้วก็คลาฟผู้รักษาประตูเป็นดูบัฟกาเนี่ยครับสำหรับคู่นี้ในการเจอกันก็เป็นฝั่งสเปอร์นะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยช่วงนี้ในพรีเมียร์ลีกก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็เพิ่งไปสะดุดมานะฮะ2เกมรวด แต่ว่าพวกเขาที่เจอกับเชลซีนะฮะถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าทำเงินได้นะครับก็เป็นทีมหนึ่งเลยนะครับที่ผมค่อนข้างมั่นใจในการลงทุนนะครับนิวคาสเซิลฟอร์มโดยรวมเนี่ยถ้าเอาจริงๆก็ไม่ได้แย่เลยนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อที่ 1 ลูกนะฮะอาจจะดูแพงไปหน่อยนะครับผมถ้าให้แย่ที่สุดทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะแพ้ประมาณ 1 ลูกแล้วก็เจ๊ากันไปนะครับ แต่ทั้งว่านะครับผมทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมักจะมีเซอร์ไพรส์ให้ตกใจอยู่บ่อยๆนะครับก็เกมนี้ผมเลยขอเทใจไปทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับคาดว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นนะครับในการบุกไปยันเสมอแล้วก็แบ่งแต้มกลับบ้านกันไปคาดว่าสกอร์เนี่ยน่าจะมี 2-1 ไม่ก็ 2-2 นะครับเพราะฉะนั้นก็กดไปทางสูงไว้ด้วยก็ดีครับก็สรุปเลยนะครับเชียร์ไปทางฝั่งนิวคาสเซิลแล้วก็ไปสกอร์สูงครับมาที่คู่ที่3นะครับในกัลโช่เซเรียอาครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานอันดับตอนนี้ทางฝั่งยูเวนตุสอยู่อันดับที่4นะครับเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้ว15เกมชนะไป9เสมอ3ครับแพ้3ยิงประตูได้20เสียไป9อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะฮะตอนนี้หล่นมาอันดับ3แล้วนะครับก็หลังจากที่ผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในช่วงหลังนี้ก็เล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว14เกมนะครับชนะไป7เสมอ6แพ้ไป1ครับ ทำประตูได้26เสียไป11นะครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ 50% สถิติที่เจอกันก็เสมอติดต่อกันมาแล้ว2เกมนะครับผมในบ้านของอินเตอร์มิลานก่อนหน้านั้นเป็นยูเวนตุสนะครับชนะไปได้ 3-2 ครับผมเสมอ 0-0 นะฮะยูเวนตุสชนะ 2-1 อินเตอร์มิลานชนะ 2-0 ก็ในการเจอกันส่วนใหญ่ค่อนข้างเสมอบ่อยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังนี้เป็นทางฝั่งยูเวนตุสเนี่ยที่เก็บชัยชนะได้ค่อนข้างดีกว่าก็พวกเขาที่เจอกันนะครับผมทางฝั่งยูเวนตุสเนี่ยทำเงินไปถึง4ครั้งเลยนะครับจาก5เกมหลังสุดแล้วก็สูงต่ำเนี่ย2เกมท้ายนะครับเป็นต่ำทั้ง2เกมเลยเรามาดูฟอร์มการเล่นกันหน่อยนะครับทางฝั่งยูเวนตุสนะครับเพิ่งชนะซาแลนิตาน่ามา 2-0 นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็แพ้ให้กับบียาริวครับผมชนะซัมโดเรียครับชนะสเปเซียแล้วก็ไปชนะฟิออเรนติน่านะครับชนะเอมโปลีก็ผลงานในช่วงหลังนี้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นในลีกของอิตาลีพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องครับการเล่นในบ้านถ้าไม่นับเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมาหลายนัดแล้วเหมือนกันครับผมมาที่ทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับล่าสุดไปเสมอกับฟิออเรนติน่ามา 1-1 นะครับเสมอโตริโน่นะครับแพ้ลิเวอร์พูลในยูฟ่าชนะลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าก็ตกรอบถล่มซาแลนิตาน่าไป 5-0 นะครับเสมอเอซีมิลานเสมอเจนัวแพ้ให้กับซัสซอโลนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมในลีกเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไปพลาดแพ้กับพลาดเสมอซะส่วนใหญ่เลยก็ทำให้คะแนนเนี่ยห่างจากหัวตารางไปทุกทีนะครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะฮะต่อเสมอครับราคานี้เนี่ยทำเงินไม่ได้เลยนะครับยกไปถึง4เกมแล้วก็เสียไป1ส่วนทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับทำเงินไป1เสียไป2ยกไป2ก็ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยราคานี้ทั้ง2ทีมทำเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ สูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำครับผมที่เราดูเมื่อกี้ก็ที่เจอกันเนี่ยก็เป็นสกอร์ต่ำมา 2 เกมติดแล้วนะครับช่วงหลังก็คาดว่ามีโอกาสต่ำได้เหมือนกันนะครับน่าจะจบ 1-1 ไม่ก็ 0-0 นะครับส่วนตัวมองว่าคู่นี้สูสีมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับทั้ง 2 ทีมมีแค่ทางฝั่งของจูเวนตุสนะครับที่มีติดโทษแบนเป็นเปเลกินี่นะครับก็วันนี้ line up เนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับทั้งคู่มาดูรายชื่อทางฝั่งของยูเวนตุสครับตัวหน้าคู่เป็นวลาโฮวิชนะครับคู่กับโมราต้าในแดนกลางครับโลคาเตลลี่ครับซาคาเลียแล้วก็ตัวริมเส้นเนี่ยมีลาบิออตนะครับแล้วก็กราดาโดที่แผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นชิเอรินี่ครับกับมัสไตเดลิกตัวแบ็กเป็นเดชิโยแล้วก็ดานิโลครับผู้สามดูเป็นด้านของเซสนี่ครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานตัวหน้าคู่เป็นมาติเนสกับดีเซโก้ครับในแดนกลางมีคันฮาโนกูโบโซวิชแล้วก็บาเลล่าแล้วก็ริมเส้นเนี่ยเป็นดัมฟี่กับโกเซนที่ไปหลัง3เซนเตอร์ครับผมเป็นดัมโบซิโอครับเซคินเนียแล้วก็บัตโตนี่ส่วนผู้รักษาประตูเป็นในส่วนของฮันดาโนวิชสำหรับคู่นี้ในการเจอกันก็เสมอกันค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงหลังนี้ที่เกมที่มีผู้ชนะนะครับเป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะฮะที่ค่อนข้างดีกว่าและฟอร์มของพวกเขาก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับในช่วงนี้ของยูเวนตุส5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง4เกมครับเสมอ1ส่วนทางฝั่งอินเตอร์นี่ก็อย่างที่รู้กันนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเองที่เจอกับซาแลนิตาน่าแล้วที่เหลือก็เป็นแพ้กับเสมอนะฮะซะส่วนใหญ่เลยก็ถ้าเทียบทรงกันแล้วนะครับทีมที่น่าลุ้นที่สุดน่าจะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสครับส่วนตัวผมมองว่าอาจจะจบเสมอนะครับแล้วก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่นิดหน่อยนะครับที่จะมีผู้ชนะเกิดขึ้นแล้วถ้าจะมีทีมที่ชนะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำที่คาดไว้น่าจะไปทางสกอร์ต่ำครับผมก็ขอสรุปเลยนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งยูเวนตุสแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับมาลุยที่คู่สุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาเจอกับเซบีย่าครับในลาลิก้าของสเปนทางฝั่งบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่อันดับที่3นะครับเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้ว13เกมครับผมชนะไป9เสมอ2แพ้2ยิงประตูได้31นะครับเสียไป13อัตราการชนะอยู่ที่ 69.2% ส่วนทางฝั่งเซบีย่าครับตอนนี้อยู่อันดับที่2เล่นในฝั่งทีมเยือนมาแล้ว15เกมนะครับชนะไป5เสมอ8แพ้2ครับยิงประตูไป12เสียไป8อัตราการชนะอยู่ที่ 33.3% ก็เทียบทรงกันแล้วฟอร์มดีทั้งคู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยในเกมนอกบ้านอาจจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่มาดูสถิติในการเจอกันหน่อยนะครับล่าสุดทางฝั่งเซบีย่านะฮะเปิดบ้านเสมอไป 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นบาร์เซโลนาชนะได้ 2-0 ครับผมและก็บาร์เซโลนาไปเยือนชนะ 2-0 เซบีย่าเปิดบ้านชนะ 2-0 เสมอกันไป 1-1 เสมอกันไป 0-0 นะครับก็ในช่วงหลังนี้เนี่ยเหมือนว่าทางฝั่งบาร์เซโลนาจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับแล้วก็ตั้งแต่ปี 2020 มาเนี่ยเสมอกันไปถึง 3 ครั้งเลยทีเดียวส่วนสกอร์นะครับออกไปทางต่ำซะส่วนใหญ่เลยครับผมต่ำไป 6 เกมติดโอเคเรามาดูกันหน่อยนะฮะทางบาร์เซโลนานะครับสังเกตดูได้ว่า10 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขานะครับไม่แพ้ใครเลยสามารถชนะมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับล่าสุดไปถล่มเรอัลมาดริดนะฮะจ่าฝูงถึง 4-0 ชนะกาลาตาซารายนะครับถล่มโอซาซุน่าครับผมเสมอกาลาตาซารายชนะเอลเซ่นะครับถล่มแอตเลติกบิลเบา 4-0 ถล่มนาโปลี 4-2 ถล่มบาเลนเซีย 4-1 ก็ต้องบอกเลยว่าโหดจัดๆนะครับ พวกเขาทำเงินมาแล้วถึง 6 ครั้งนะครับผม แล้วก็ที่เล่นส่วนใหญ่เนี่ยสกอร์ไปทางสูงทั้งนั้นเลย มาดูทางฝั่งเซบีย่ากันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่พวกเขาก็ไม่ได้แพ้บ่อยนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอไปถึง 3 ชนะ 1 แพ้ 1 แต่ว่าในสายของการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผม เสียเงินไปถึง 4 เกมนะครับทำเงินได้แค่ครั้งเดียว ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งบาร์เซโลนาต่อ 0.5 ทับ1ครับ ราคานี้ทำเงินไป 3 ครั้งเสียไป 2 ส่วนทางฝั่งเซบีย่าก็ทำเงินไป 3 เสียไป 2 สูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 นะครับสถิติส่วนใหญ่เนี่ยออกไปทางต่ำแต่ว่าเกมนี้ผมขอสวนสถิตินะครับผมคาดว่าวันนี้สกอร์สูงแน่นอน อย่างน้อยน่าจะมี 2-1 นะครับก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะฮะที่จะมีโอกาสเฉือนไปได้โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยมีรายงานมา 3 คนนะครับมีซามูเอล อุมติตี้ครับผมอันซูมานีฟาตีครับแล้วก็อัลซาซูลี่ส่วนทางฝั่งเซบีย่ามี 2 คนครับมีโดฟานซิสโกกับเฟอร์นันเดสซูโซส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับตัวนี้มันเป็นรายชื่อของผู้เล่นนัดที่แล้วนะฮะก็ในเว็บที่ผมดูประจำเนี่ยเขายังไม่อัปเดตนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลองคาดการณ์คร่าวๆไว้ให้ก่อนครับทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับผมตัวหน้าเป้าเนี่ยน่าจะเป็นฟอรันโตเลสครับโอบาเมยองแล้วก็เดมเบเล่ครับที่แดนกลางมีแฟรงกี้เดยองครับผมบุสเกตครับแล้วก็เปดดี้แผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นอาราอูโจครับปีเก้แล้วก็ตัวแบ็กเนี่ยเป็นอัลเวสกับอัลบ้าผู้รักษาประตูเป็นด้านของสเตเกนส่วนทางฝั่งเซบีย่าครับสามประสานในหน้ามีโอคัมโปครับเนไซลี่แล้วก็อันดาดีในแดนกลางมีจอดันครับตอเลสแล้วก็ลาคิติชที่แผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นกูเดลครับผมแล้วก็คุนเดตัวแบ็กเป็นออกุสตินสันครับแล้วก็มอนติเอลผู้รักษาประตูอาจจะเป็นทางด้านของบูนูนะฮะหรือไม่ก็อเล็กซานดราคีลอฟสกี้ครับก็อาจจะต้องรออัปเดตในช่วงก่อนเตะอีกทีหนึ่งครับผมสำหรับทัศนะในคู่นี้ก็ทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยทำได้ดีมากกว่านะครับในช่วงหลังนี้อาจจะมีเสมอกันอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ถ้าว่าเมื่อเรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่แล้วเนี่ยเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยที่กินขาดนะครับถ้าเทียบกันแล้ว แต่ละนัดที่พวกเขาเล่นเนี่ยก็ยิงถล่มแบบยับๆทั้งนั้นเลย มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่วันนี้พวกเขาจะเฉือนชนะทางฝั่งเซบีย่านะฮะแล้วก็สกอร์ที่คาดไว้เนี่ยผมว่าน่าจะไปทางสูง ราคาเปิดมาที่ 0.5 ทับ1นะครับเกมนี้ผมไม่คิดมากเลยนะครับคาดว่าอย่างน้อยเนี่ยทางบาร์ซ่าน่าจะมี 1 ลูกแน่นอนครับผมแล้วก็มาลุ้นให้ยิงห่างเป็น 2 เม็ด3 เม็ดกันได้เลย ก็จะไปครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งบาร์เซโลนาแล้วก็ไปสูงครับโอเคครับผมเรียบร้อยกันดีนะครับวันนี้ 4 คู่ทีเด็ด เดี๋ยวสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้ก็ขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะทางฝั่งเอเวอร์ตันไปได้ คู่ที่ 2 สเปอร์เจอกับนิวคาสเซิลนะครับก็เทียบทรงกันแล้วผมว่าฟอร์มพอๆกันเลย ทางฝั่งสเปอร์อาจจะได้เปรียบนิดหน่อยในการเล่นในบ้านนะครับแต่ทางว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยโดยรวมที่ผ่านมาผมว่าฟอร์มดีขึ้นมาเยอะเลยครับผมก็คาดว่าวันนี้น่าจะรับมือทางฝั่งสเปอร์ได้พอสมควรครับก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งนิวคาสเซิลและคู่ที่3นะครับยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ก็ในการเจอกันเนี่ยเสมอกันค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ถ้าดูจากฟอร์มในช่วงนี้แล้วเนี่ยทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยจบสกอร์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะวันนี้น่าจะมีโอกาสเสมอนะครับหรือไม่ก็เป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะฮะที่จะเป็นฝ่ายชนะไปได้ ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งยูเวนตุสครับแล้วก็คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาเจอกับเซบีย่า ก็ไม่คิดมากนะครับคู่นี้ผมคิดว่าทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเฉือนชนะทางฝั่งเซบีย่าไปได้ อาจจะมี 2-1 3-1 3-2 นะฮะก็จัดไปครับเชียร์บาร์เซโลนาครับก็จบไปแล้วนะครับ4คู่ที่เด็ดประจำวันนี้เพื่อนๆท่านไหนเห็นด้วยหรือว่าเห็นตรงกันนะครับก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยครับผมและสุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ